สวัสดีครับ ผมไมค์เมทเนทนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพ่อ Say hello.
Hey!
เฮ้ยจำเขาได้ไหมเขามาเที่ยวไทยไม่กี่อาทิตย์ที่แล้ว แล้ววันนี้เรามีทีวีเก่าที่ใหญ่มาก How old is this T V?
Ten years.
โอ้มันเก่าสิบปีเห็นไหม มันโคตรใหญ่ มันโคตรใหญ่เลย แล้ววันนี้เราจะดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง แล้วถ้ามันมีกระจกที่เราต้องการ เราจะมาสร้างสิ่งที่เรียกว่า magnifying glass ส่วนมากที่เราทุกคนรู้จักคือมันอันเล็กๆที่เราสามารถแบบเอาแบบเห็นอะไรชัดๆเลย แต่อันนี้เราจะสร้างโคตรใหญ่เลย แต่เดี๋ยวเราต้องเราต้องดูข้างในก่อน พร้อมไหม Let's go.
Darling, send me. I know you
ว้าว โอเคฉันตรงนี้เรามีลำโพง ซึ่งเราจะเก็บไว้ใช้วันหลัง แล้วตรงนี้คือไฟ ไฟสามอันนี้จะฉายเข้าเข้าไป แล้วมันแสงมันจะสะท้อนออกมาแล้วเราจะเห็นภาพตรงนี้แหละ ที่ผมบอกเมื่อกี้คือมันมีไฟสามอันเห็นไหมหนึ่งสองสามแล้วสามอันนี้จะฉายฟุบนี่คือหลายสีแบบแดงเขียวน้ำเงิน มันจะมาร่วมกันตรงนี้ตรงนี้คือกระจก เห็นไหม แล้วกระจกแสงจะสะท้อนออกมาถึงเลนส์ตรงนี้แหละ แล้วเลนส์นี้มันเรียกว่า Fresnel lens นี่คือสิ่งที่เราต้องการเลนส์ตรงนี้มันเป็นเลนส์เหมือนที่อยู่ในหอไฟที่ทำให้แสงออกไปในมหาสมุทรที่จะช่วยเรือ มันเรียกว่า Fresnel lens วันนี้เราจะเรียนวิทยาศาสตร์เยอะมากเลย
Darling, you
ตอนนี้เราจะทดสอบกันว่าเลนส์นี้เราใช้ได้จริงหรือไม่ คือเราจะใช้ไฟในห้องธรรมดาแล้วดูสิ โอเค เห็นไหมตรงนี้ นี่คือที่เราจะวางอาหารหรือสิ่งที่เราอยากจะแบบละลาย แต่ว่าเราจะออกไปข้างนอกและใช้แดดเพราะว่ามันจะแรงกว่านี้แบบหนึ่งพันเท่าหนึ่งล้านเท่าเลย แล้วเราจะลองดูว่าเราทำอาหารได้หรือไม่ ตอนนี้เราจะไปที่ Walmart มันเหมือน Big C แล้วเราจะไปซื้อของเราต้องประกอบสิ่งที่สามารถจับเลนส์ได้ที่เราสามารถหมุน แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เราสร้างเสร็จเดี๋ยวคลิปของพรุ่งนี้เราจะมาทำอาหารกับแดด แล้วเราจะมาทำหลายสิ่งหลายอย่าง ที่นี่เรียกว่า Home Depot มันมันเหมือน Home Pro แต่มันใหญ่กว่าแบบสิบเท่าเลย <laughs> ได้แล้ว โอเค นี่คือทดสอบครั้งแรกมันยังไม่เสร็จ แต่เราลองดู
Seeing what it's gonna do.
Oh yeah นี่แหละควันมาแล้ว ระวังนะ มันน่าจะมีไฟ Careful, make it fire. ได้กลิ่นด้วย วู้ย Oh yeah. ตอนนี้ข้างนอกมันศูนย์องศานะครับ เพราะว่ามันมีหิมะแล้วมันโคตรหนาว แต่ว่าเราใช้พลังของพระอาทิตย์และเราจุดไฟได้ นี่แหละ Oh yeah, that's hot. Woo, that's really hot. โอ้มันร้อนมากเลย <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม เราใช้ท่อ พี วี ซี แล้วเราสร้างเฟรมแบบง่ายๆเลย ที่เราสามารถหมุนเลนส์จนถึงเราได้จุดที่ โอ้ ร้อนที่สุดแบบใส่มือไม่ได้เลย มันโคตรร้อน เดี๋ยววันนี้คลิปมันสั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำอาหาร เราจะมาแบบละลายหลายสิ่งหลายอย่างมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้ โอเค ฉันอย่าลืมกดไลค์แล้วเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Darling, you send me. I know you send me.